สวัสดีครับผม อยู่กับผม เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ อู้ พามาดู การดัดแปลงที่ เอาไว้ตักข้าวครับโดยรถแมคโครครับ โอ้
มาเลย
เฮ้ย เคยเห็นแต่เอาตักดินอันนี้เขาเอาตักอะไรเนี่ย
ใช้งาน
ทำไมรถแมคโครเป็นบุ้งกี่ โอ้ เป็นบุ้งบุ้งกีตักข้าวอยู่ในลานข้าวครับ แม่แล้วการใช้งานของเขาเป็นแบบไหนเนี่ย
มีแรงมาก่อน
เคยเห็นแต่บุ้งกีครับมาเจอบุ้งกีแบบนี้
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
สุดยอด เอาอีกแล้ว
โอ้พี่น้องวันนี้อยู่กับแมคโครนะใส่ล้อยาง
คมสึครับคมสุ
เจ้าโคมาสึ
รอยยางครับแม่ดัดแปลงได้สุดยอดเลยครับอยู่ในลานมัน
ห้าหนึ่งห้านะครับ
แปลกอีกแล้วเจอรถแปลกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เออ เป็นรถแมคโครล้อยางครับ แล้วมันตักยังไงแล้วมันเทยังไงทุกคนแบบเนี้ย แปลกมากเลยครับ
เราก็จะพามาดู
ผมก็เพิ่งเคยเห็นอะไรพี่น้อง แปลงมาเป็นรถตักแล้วมันใช้งานแบบไหน โอ้เจอของแปลกแล้ว
แล้วก็ดูช่างครับเขากำลัง
อืม
มันมันมันเป็นรถตักมาก่อนใช่ไหม
แบตมาแล้วนะ
เป็นแมคโครครับ
อ่ะมันเป็นแมคโครมาก่อน
เป็นแมคโครครับ
แล้วก็มาแปลเป็นรถตัก
ครับ
โอ้โหใครคนแปลงอะพี่เจ้าของเหรอ
สุดยอดมากเลย ไอเดียนี้ไอเดียใครพี่
กูครับ
ไอเดียใคร
พี่พี่รถประจำตำแหน่งพี่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไอเดียใครพี่พี่
อ๋อ
พี่ไอเดียใคร
น่าจะเฮียครับ
โอ้โห
<laughs>
สุดยอดมากเลยอ่ะ
เป็นแมคโครมาก่อน
ใช่ครับ
ตอนแรกมันเป็นแท็กใช่ไหมพี่
เป็นล้อยางเลยครับ
เอาไปล้อยาง
เป็นล้อยาง
เป็นล้อยางเลย
มันวิ่งได้ไวไหมพี่
ครับแล้วก็
ไวเหมือนกันนะครับ
ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นร้อยป่ะวิ่งเป็นร้อย
อู้เรา
ไม่ถึงไม่ถึง
แปดสิบได้ไหมพี่
แต่ว่ามันเป็น
โอ้เดี๋ยวมาดูวิธี
ไอ้นี่สตาร์ทมือหรือสตาร์ทขาครับ
อันนี้ครับ
มันเป็นพวก
ใหม่แล้วเขาก็ใส่
โอ้เขาทำบุกี้มาใหม่เลยครับ
เอาไปสี่คูณสี่ป่ะพี่
ใช่ครับ ฮะ
มันเป็นสี่คูณสี่เหรอ
ครับใช่
เนี่ย
ของเขา
สี่
ขับซี
ส่วนมากส่วนมากนี่ตักอะไรพี่
ตักแกบครับถ้าใส่ในตักแกบ
อ๋อตักเกรบ
อ๋อตะเกียบ
แต่ตักข้าวไม่ได้
ได้ครับตักข้าวก็ได้
อ๋อเมื่อกี้พี่บอกว่าตักแกลบ
โอ้พี่น้อง
ตักแกบก็ได้ตักข้าวก็ได้ครับ
ตักเงินได้ไหม
โอ้เดี๋ยวพี่เขาทดลองให้ดูเลยครับ มาดูระบบการใช้งาน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะตักแล้วก็จะเทยังไงครับบุ้งกี่มันหงายมาแบบเนี้ย โดยรถแมคโครครับ
ไรตะบนสามตา
เท่มากเลย โอ้ระบบแล้วขยับแล้วโอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้แล้วพี่เขา
ว่ามันจะตักยังไง
จะตักยังไงเนี่ย
โอ้พี่น้อง
แปลกมากเลยนะ
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับโอ้พี่น้อง
โอ้โห ตามไปเยอะเลย โอ้มีพวงมาลัยด้วย
ใช่ครับ
control เหมือนรถไมคโครทั่วไปเลยไหม
อ่าเหมือนพวงมาลัยทั่วไปเลยครับ
อ๋อ แล้ว control control ก็เหมือนกัน
control ใช่ครับ
อ๋อ ใหญ่มากเลย ไปขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย แจ๋ว ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ โอ้ ขับสี่นะครับนี่ โอ้เลี้ยวล้อหน้าล้อเดียวครับ <laughs> แปลกดี โอ้แปลกแปลกมากแปลกมาก สวิงได้อะไรได้นะโอ้โหเฮียนี่ดัดแปลงได้สุดยอดอีกแล้ว เรามาดูกันว่าจะตักเป็นแบบไหนครับ เขาตักข้าวเทข้าวเนี่ย เอา เขาจะเอาแบบไหน เฮ้ยเบรก โอ้สวิงมาแล้ว เฮ้ยเท่ว่ะ เขาแล้วเขาจะตักยังไงครับ <laughs> รถไมคโครดัดแปลงมาเป็นตัวตักครับ กูดูเสียงเครื่องดิปั๊บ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  ตักยังไงเลยอ่ะ เออ โอ้อย่างนี้เลยครับ เออเจ๋งดีว่ะ เออแปลกดี อ๋อ <laughs> สุดยอดสุดยอด อย่างนี้ก็สบายเลยครับรถพ่วงมาจอดแล้วตักใส่รถพ่วงไม่ต้องเคลื่อนย้ายเลยครับให้รถพ่วงจอดเทียบท่า ไวมากเลย โอ้เอาอีก น่าจะเป็นเกียร์แบบอันนี้แน่เลยเนี่ย โอเคครับไว้เจอคลิปหน้าครับผม